และวันนี้นะครับผมมานำเสนอ Isuzu D-Max 1.9L ปี 2019 นะครับ เป็นเจ้าของเลขไมล์เพียง 29,000 โล พร้อมกับตีตู้เครื่องเสียงเรียบร้อยแล้ว จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ และวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมแอดมินไฟครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับแอดมินไฟภูมิใจนำเสนอนะครับรถกระบะ D-Max นะครับที่อยู่ด้านข้างแอดมินไฟนี่เองนะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max SPACECab HI-LANDER 1.9L เกียร์ธรรมดานะครับปี 2019 คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพน้องป้ายแดงเลยนะครับเพราะว่าไมล์แตะพื้นเพียงแค่ 20,000 กับอีก 9,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับและยังมีของแถมจากเจ้าของเดิมนะครับคือตีตู้เครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่าโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกับแอดมินเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชมพร้อมกันเลยนะครับ มาชมในส่วนของด้านหน้าของตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ก็จะเจอกระจังหน้านะครับแบบโครเมียมนะครับใสๆอย่างนี้เลยนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ LED นะครับส่องสว่างในเวลากลางวันนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับครอบด้วยโครเมียมนะฮะ นี่นะครับ พร้อมด้วยภาพรวมก็จะ สปอร์ตหน่อยนะครับ ลงไปนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับในส่วนของ ตรงนี้ก็จะติดคำว่า Highlander นะฮะ กระจกมองข้างครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ นี่เลยนะครับ มือจับนะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับคันนี้ นี่นะครับสวยเดิมนะครับตัวถังเดิม โรงงานเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหลังคันนี้กันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังของเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีกันชนหลังมาให้ด้วยนะครับเป็นแบบโครเมียมเลยนะครับตัวนี้พร้อมกับมือเปิดแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ด้านหลังโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องโดยสาร ข้างในกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าภายในนะครับสะอาดมากเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูที่จุดแรกกันเลยนะครับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นปรับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับตัวนี้ ปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับมีปรับไฟสูงต่ำด้วยนะฮะ ครับ และคันนี้นะครับบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากนะครับเป็นเจ้าของไมล์เพียงแค่ 29,374 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้านะฮะ ระบบ safety ส่วนของเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับรองรับ CD FM AM AUX USB นะฮะ ในส่วนของแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะฮะ ปรับมือใช้งานง่ายนะฮะ มาในส่วนของการส่งกำลังนะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ manual แบบ6 speed หน้านะครับผม และที่ไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือนี่นะครับตีตู้เครื่องเสียง มาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยครับภายในค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและค่าตัวของเจ้าคันนี้กันเลยครับ ครับผมและเรามาสรุปราคาค่าตัวของเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้กันเลยนะครับและสำหรับเจ้า ISUZU D-MAX SPACECAB HI-LANDER 1.9L ปี 2019 คันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับขายอยู่เพียงแค่ 580,000 บาทครับ 580,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับพร้อมแถมวัวทันทีอีก1ตัวมูลค่า 20,000 บาทนะครับหรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นล้อแม็กยางใหม่ก็ได้นะครับและสำหรับคันนี้เองนะครับแอดมินไฟนะครับแถมประกันภัยชั้น1ให้อีก1ปีนะครับพร้อมรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้นานอีก1ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ออกรถใช้ก่อนสงกรานต์นี้นะครับติดต่อเข้ามาที่ Facebook Fanpage นะครับรถมือ2 อาระยะยนตกิจนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับช่องทาง YouTube นะฮะรถมือ2 อาระยะยนตกิจเช่นเดียวกันนะครับและสำหรับวันนี้นะครับแอดมินไฟคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นดีๆจากทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ